วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรามาเริ่มกันที่หน่วยที่ 1 เลยค่ะ หน่วยที่ 1 อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ แสดงอัลกอริทึมในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพนะคะ สัญลักษณ์หรือข้อความค่ะ กล้าชอบกินขนมและอาหารที่มีไขมัน จนทำให้เกิดโรคอ้วน เหนื่อยง่าย และหายใจไม่สะดวก นักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ 1นะคะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันมักจะมีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นนะคะ เช่น ปัญหาด้านการเรียน ปัญหาด้านการทำงาน ปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาการติดเกม ซึ่งการแก้ปัญหานั้นเป็นการนำขั้นตอนและวิธีการต่างๆ มาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จะประกอบด้วย 4 ขั้นตอนค่ะ 1นะคะ พิจารณาและกำหนดรายละเอียดนะคะของปัญหา 2 วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 3 ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ 4 ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะ จากสถานการณ์นะคะ กล้าชอบกินขนมและอาหารที่มีไขมัน จนทำให้เกิดโรคอ้วน เหนื่อยง่าย และหายใจไม่สะดวก กล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง นักเรียนจะช่วยกล้าเป็นแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ 1นะคะ พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา เป็นการทำความเข้าใจนะคะ การแก้ปัญหา แล้วแยกข้อมูลให้ได้ว่าปัญหาและสิ่งที่ต้องการคืออะไร ปัญหานะคะ คืออะไรคะ เป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะ เหนื่อยง่ายและหายใจไม่สะดวก สิ่งที่ต้องการคืออะไรคะ กล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น 2นะคะ วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดค่ะ เช่นนะคะ มีการดื่มนมเป็นประจำใช่ไหมคะ ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน ต้องกินผักและผลไม้ให้ครบ 5 หมู่ ต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง งดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอดต่างๆ ไปตรวจสุขภาพและสอบถามวิธีการป้องกันโรคอ้วนจากแพทย์ค่ะ 3นะคะ ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นะคะ เป็นการลงมือแก้ปัญหาตามแนวทางที่ได้วางไว้นะคะ และระหว่างการดำเนินการแก้ปัญหานะคะ ถ้าเห็นแนวทางอื่นที่ดีกว่า สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ 4นะคะ ตรวจสอบผลและแก้ปัญหานะคะ เป็นการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับที่ต้องการหรือไม่นะคะกล้าสุขภาพแข็งแรงขึ้น น้ำหนักลดลงจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งงดอาหารที่มีรสหวานมันและของทอดต่างๆ ลงจนทำให้หายจากโรคอ้วนค่ะ ไม่เหนื่อยง่าย หายใจก็สะดวกขึ้นนะคะ ร่างกายกลับมาทำกิจกรรมเหมือนกับเพื่อนในห้องตามปกติได้ค่ะ2นะคะ การแสดงอัลกอริทึมนะคะ เป็นกระบวนการแก้ปัญหานะคะ ที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนโดยการเขียนบอกเล่านะคะ วาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ซึ่งทำได้ดังนี้ค่ะจากสถานการณ์นะคะ กิ่งได้รับมอบหมายจากคุณครูให้ล้างจานนะคะ หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จนะคะ ซึ่งกิ่งเนี่ยต้องการล้างจานทุกคนนะคะในบ้านให้หมดนะคะเรามาที่ข้อ1กันเลยค่ะ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ ก็คือใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดนะคะ ในการอธิบายความลำดับนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ1นะคะ เก็บรวบรวมจานนะคะ อาหารนะคะ 2ทำอะไรคะ กวาดเศษอาหารทิ้งไปนะคะ 3ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน 4ล้างจานด้วยน้ำสะอาด 5นำจานไปผึ่งให้แห้งค่ะ2นะคะ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ ก็คือการใช้ภาพนะคะ อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะทำให้สามารถเห็นลำดับขั้นตอนนะคะ วิธีการทำได้อย่างชัดเจนนะคะ กว่าการแสดงขั้นตอนนะคะ โดยการเขียนบอกเล่านะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะเก็บรวบรวมจาน กวาดเศษขยะทิ้ง ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างด้วยน้ำสะอาด และต่อด้วยผึ่งจานให้แห้งค่ะข้อที่3นะคะ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะ เมื่อปัญหาที่ต้องการแก้นะคะ มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ หรือความยุ่งยากในการเขียนอธิบายขั้นตอนนะคะ การแก้ปัญหานะคะ ก็จะมีการมีมากขึ้นนะคะ เช่นนะคะ การใช้สัญลักษณ์ในการเขียนแผนผังนะคะ มีดังนี้ค่ะสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมโค้งนี่นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงานค่ะต่อไปนะคะ เป็นรูปทรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นการตัดสินใจหรือการตรวจสอบเงื่อนไขค่ะต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ การทำงานหรือการประมวลผลนะคะ ต่อไปเป็นลูกศรนะคะ ทิศทางของข้อมูลหรือเส้นทางการทำงานนะคะ ต่อไปเป็นจุดสีแดงนะคะ ก็คือจุดเชื่อมต่อค่ะ สามารถเขียนแผนผังนะคะ และลำดับขั้นตอนการล้างจานได้ดังนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่ สี่เหลี่ยม โค้งมนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บรวบรวมจาน กวาดขยะ เศษขยะทิ้งนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วล้างด้วย น้ำยาล้างจาน ต่อไปสะอาดหรือไม่เป็นคำถามใช่ไหมสะอาดหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดเนี่ยให้ไปเริ่มใหม่นะคะ ให้ไปเริ่มล้างใหม่ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ผึ่งจานให้แห้ง แล้วก็สิ้นสุดนะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาเกม Tetris นะคะ เกม Tetris นะคะ เป็นเกมที่แก้ปัญหาการจัดเรียงตัวบล็อกนะคะ ที่หล่นลงมานะคะ แล้วจัดเรียงกันเป็นแถวนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะเกม Tetris นะคะ จะเป็นหนึ่งในเกมที่นำมาเล่นนะคะ ผ่านวิดีโอเกมนะคะ หรือโทรศัพท์มือถือนะคะเรามารู้จักกับคำสั่งของเกม Tetris กันก่อนนะคะเรามารู้จักกับสี่เหลี่ยม ที่1นะคะ ก็คือนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะที่ มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางได้แค่ 1 ทิศทางนะคะ ตัวที่2นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางนะคะได้ 2 ทิศนะคะ จะหันซ้ายหันขวาก็ได้ค่ะ 3นะคะก็จะเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางได้แค่ 1 ทิศทางนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะก็จะเป็น สี่เหลี่ยมนะคะทั้งหมด 4 ช่องนะคะ ก็จะ สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางได้นะคะ 4 ทิศทางนะคะ ซ้ายขวานะคะ หน้าหลังอะไรแบบนี้นะคะ 5 ก็เหมือนกันค่ะ 5 นะคะ ก็จะเป็นตัวหนอนแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางนะคะ ได้ทั้งหมด 4 ทิศทางค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมแนวยาวนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้แค่ 2 ทิศทางค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม 4 ช่องเหมือนกันค่ะ 4 ช่องนะคะ ก็จะสามารถนะคะ เปลี่ยนแปลงทิศทางได้ทั้งหมด 6 ทิศทางค่ะ ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาเกม Tetris นะคะ ก็คือ 1 การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า เราสามารถนะคะเขียนได้ ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ดูบล็อกที่กำลังเคลื่อนที่หล่นลงมานะคะ ว่ามีรูปแบบและของบล็อกนะคะ กี่หน่วย 2 นะคะ ดูช่องนะคะที่เหลือว่ามีกี่หน่วยนะคะ และช่องว่างนะคะอยู่บริเวณใดบ้างนะคะ 3 ค่ะ เรียงลำดับความสำคัญของบล็อกนะคะ โดยแถวที่ 1 นะคะ จะมีความ สำคัญมากที่สุดนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เมื่อแถวที่ 1 หายไปแล้วนะคะ แถวที่ 2 จะเลื่อนลงมานะคะ ก็จะกลายเป็นแถวที่ 1 แทน ค่ะ 5 นะคะ ดูบล็อกถัดไปนะคะว่ามีรูปแบบใดสามารถวางช่องไหนได้บ้างค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การแสดงขั้นตอนวิธีการวาดภาพนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะเรามาดูขั้นตอนที่1นะคะ เห็นไหมคะ4ช่องนะคะ ลงมาต่อไปก็จะเป็นเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็จะลงมาแบบนี้ เมื่อเรียงกันครบแล้วนะคะ ก็จะหายไปเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ การเขียนขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ที่มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มต้นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะดูบล็อกที่ตามมา ดูช่องที่เหลือ ต่อไปก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของบล็อกนะคะ ตามช่องว่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำบล็อกนะคะใส่ในช่องว่างนะคะ แล้วก็ไม่มีการบล็อกนะคะเหลืออยู่ในเกม ก็จะเป็นการจบการทำงานค่ะ สรุปได้ว่านะคะ นักเรียนนะคะมักจะพบกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาโดยการนำขั้นตอนและวิธีการต่างๆนะคะ มาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แบ่งขั้นตอนที่ใช้นะคะในการแก้ปัญหานะคะ ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1นะคะ การพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาค่ะ 2นะคะ วางแผนและออกแบบขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาค่ะ 3นะคะ การลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ 4นะคะ การตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะในงานวิทยาการคำนวณป.3 นะคะ ให้นักเรียนนะคะลากเส้นเชื่อมโยงสัตว์ชนิดเดียวกันโดยห้ามลากเส้นทับกันใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า เต่าทองมี2ตัวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องลากให้มาเจอกันนะคะ โดยห้ามซ้อนทับกันนะกับเส้นทางของคนอื่น จิงโจ้ก็ลากมาเลยใช่ไหมคะ อย่าให้ทับเส้นทางของแมลงเต่าทอง ต่อไปไก่ก็ให้นักเรียนลองลากดูนะคะ กระต่ายก็ด้วยค่ะ เรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ การแบ่งแยกส่วนของปัญหาคืออะไรคะ สัตว์แต่ละชนิด ไปเส้นทางใดได้บ้าง ข้อ2ล่ะคะ การหารูปแบบของปัญหา การเห็นรูปแบบของการลากเส้นในแต่ละครั้งว่าต้องไม่ทับกันใช่ไหม ข้อ3 การหาส่วนสำคัญของปัญหา ก็คือ การจับคู่สัตว์ชนิดเดียวกันโดยลากเส้นทางเชื่อมโยงกันนะคะ และไม่ให้ซ้ำกันเส้นทางการเชื่อมโยงของสัตว์อื่นค่ะ ข้อที่4บ้างนะคะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นที่1 จับคู่ใช่ไหมคะ จับคู่สัตว์ชนิดเดียวกัน เช่นแมลงเต่าทองนะคะ แถวที่1และแถวที่5ใช่ไหมคะ แล้วขั้นที่2ล่ะคะ ขั้นที่2ลากเส้นเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างสัตว์ชนิดเดียวกันโดยไม่ซ้ำกับเส้นทางอื่นนะคะ ต่อไปแล้วคะขั้นที่3ทำซ้ำ ตามขั้นตอนที่1และ2นะคะจนเชื่อมโยง กับสัตว์ชนิดเดียวกันได้ครบค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้านี้กันต่อค่ะ ให้นักเรียนนะคะแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ เราเห็นนะคะจากภาพนะคะถ้าต้องการขยับรถสีเทามาจอดตรงหาช่องทางออกสีเขียวจะต้องขยับรถคันอื่นอย่างไรขยับรถให้ได้จำนวนคันน้อยที่สุด เรามาดูกันดีกว่าค่ะ คันสีเทาใช่ไหมคะจะต้อง ผ่านไป ทางนี้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราถอยคันไหนดีคะ บางคนบอก ถอยคันที่1ไปจำนวนกี่ช่องคะ จำนวน2ช่อง ต่อไป ถอยหมายเลขไหนดี ถอยหมายเลข บางคนบอกว่าถอยหมายเลข3ใช่ไหมตรงนี้โล่งแล้วใช่ไหมก็ถอยหมายเลข3มากี่ช่องคะ2 2หรือ1คะ1ใช่ไหมคะ1ช่องเองใช่ไหมถอยมา1ช่อง ต่อไป ถอยหมายเลข4จำนวนเท่าไหร่คะ4เท่าไหร่คะ2ช่อง ตอนนี้โล่งแล้วใช่ไหมคะถนนตรงนี้โล่งแล้วเพราะหมายเลข4ถอยมาแล้วหมายเลข3ก็ถอยมาแล้ว โล่งแล้วยังไงคะ ขยับรถเลยค่ะ ขยับรถนะคะ ไปข้างหน้า จำนวนกี่ช่องคะ จำนวน1 2 3 5 3ช่องค่ะ โอเคก็จะถึง ทางออกโอเคค่ะ ข้อที่2นะคะขยับรถทั้งหมดกี่คันจึงจะทำให้รถสีเทานะคะขยับออกได้กี่คันคะ3คัน โอเค ข้อต่อไปนะคะ จากสถานการณ์ในข้อที่1นะคะ ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้ สัญลักษณ์นะคะ เราเริ่มมาที่อันแรกเลย เริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปทำยังไงคะ เมื่อกี้เรา ถอยรถนะคะ หมายเลข1นะคะ จำนวน2ช่อง ต่อไป ถอย รถหมายเลข3ใช่ไหมคะ จำนวน1ช่องนะคะ ต่อไปเราถอยหมายเลขไหนอีกคะ หมายเลข4จำนวนเท่าไหร่คะ2ช่อง ต่อไปเราขยับรถ เราถอยรถเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราขยับรถได้แล้วใช่ไหมคะ ขยับรถ สีเทา ไป ข้างหน้า จำนวน เท่าไหร่คะ3ช่องนะคะ แล้วก็ จะถึง ทางออก แล้วก็จะสิ้นสุดใช่ไหมคะ เราทำครบแล้ว ทำถูกกันไหมคะ โอเค ให้นักเรียนนะคะทำงานนะคะ ให้ถูกต้องนะ แล้วเราก็จะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค